สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความรักความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ เอ่อเรากำลัง พยายามที่จะถอดบทเรียนนะครับออกจากเหตุการณ์อิสเราะห์แล้วก็เมียรอจเนี่ยนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยออกมานะครับในตอนที่ผ่านมาเราได้ได้รับบทเรียนแล้วว่าบทเรียนหนึ่งก็คืออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้เกียรตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอย่างอย่างมากมายเลยเพราะว่านบีแต่ละนบีเนี่ยอัลลอฮ์ส่งมานะครับเยอะเลยแล้วก็คัดเลือกในแต่ละรอบจากนบีเป็นรอซูลนะครับจากรอซูลแล้วก็เป็นอุลุลอัซมีอีกกลุ่มหนึ่งจากรอซูลเป็นกลุ่มที่ ได้อะไรได้รับตำแหน่งเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ไว้ใจเป็นผู้ที่ทรงเป็นผู้ที่อะไรล่ะทรงคุณธรรมตั้งมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้รับบทเรียนนะครับว่าได้ขึ้นทะยานขึ้นถึงฟ้าชั้นชั้นที่เจ็ดเนี่ยนะครับมีหะดีษนะครับที่ได้เล่าได้กล่าวเอาไว้เนี่ยบทหนึ่งนะว่า ครั้งหนึ่งที่ ซอฮาบะห์เนี่ยนะครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งคุยกันนะนั่งคุยกันถึงตำแหน่งของนบีว่าใครเนี่ยประเสริฐกว่าเพื่อนซอฮาบะห์ในยุคของท่านนบีเนี่ยนะครับคุยกันนะครับโดยที่ซอฮาบะห์แต่ละคนคุยกันเนี่ยนะครับ แต่ละคนยกอายะห์อัลกุรอานทั้งนั้นเลยนะครับยกอายะห์อัลกุรอานแล้วก็เอาอายะห์อัลกุรอานเนี่ยมาอิสติมบาตมาวิเคราะห์นะครับ คุยคุยยังไงรู้ไหมคุยบอกว่านบีมูซาเนี่ยนะอ่านบีมูซาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเป็นผู้หนึ่งที่เป็นกะลีมุลลอฮ์แปลว่าผู้ที่อัลลอฮ์สนทนาด้วย นะครับอันนี้เขาคุยกันเป็นว่ากะลีมุลลอฮ์นบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์เพราะว่ามีนบีคนเดียวที่อัลลอฮ์นี่พูดด้วย นะอัลลอฮ์สนสนทนาด้วยนะ สองนะบางคนก็บอกว่าต้องนบีอีซาสิ เพราะนบีอีซาเนี่ยเป็นกะลีมาตุลลอฮ์เป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ประกาศสิทธิ์ให้เกิดมานะเพราะว่าอัลลอฮ์ต้องการให้นบีมูซาไอ้ให้นบีอีซาเกิดเนี่ย อัลลอฮ์ก็บอกอินนามาอัมรุฮูอิซาอารอดะชัยอันอัยยะกูละละฮูกุนฟะยะกูนนะ งานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเมื่อพระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้อะไรมันเกิดขึ้นนะครับที่จะให้อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยพระองค์ก็จะทรงกล่าวว่ากุนฟายากูลจงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนบีอีซาเป็นกะลีมะตุลลอฮ์คำว่ากะลีมุลลอฮ์กับกะลีมะตุลลอฮ์ต่างกันนะครับพี่น้องกะลีมุลลอฮ์แปลว่าผู้ที่อัลลอฮ์สนทนาด้วยนะส่วนกะลีมะตุลลอฮ์นั้นนะครับแปลว่าผู้ที่อัลลอฮ์เกิดมาโดยคำสั่งคำประกาศสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่าอีกคนซอฮาบะห์อีกคนบอกว่า ไม่ใช่อะต้องนบีอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมเป็นคอลีลุลลอฮ์นะครับนี่ยกแต่แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยยกจากอายะอัลกุรอานทั้งหมดเลยนะครับอ่า นบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์ก็ว่ากัลละมัลลอฮุมูซาตักลีมาเห็นไหมครับอายะอัลกุรอานมีมาเป็นหลักฐานกะลีมะตุลลอฮ์ก็ก็มีนะครับอ่าว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงสร้างนบีมูซามา นบีอีซามาด้วยกับคำพูดของพระองค์แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะนบีบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าไม่ใช่ต้องนบีอิบรอฮีมเพราะนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นคอลีลุลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวอะไรวัตตะคอซัลลอฮุอิบรอฮีมะคอลีลาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยึดถือนบีอิบรอฮีมนั้นเป็น คอลีลนะเป็นคอลีเป็นเป็นคอลีลุลลอฮ์นะครับให้เป็นคอลีนคอลีนแปลว่า เพื่อนสนิทผู้ที่สนิทผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซอฮาบะห์ก็นั่งนั่งคุยกันอยู่นะนั่งคุยกันอยู่ตกลงใครเนี่ยมันแจ๋วกว่าเพื่อนบรรดานบีเนี่ยนะเพราะนบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์นบีอีซาเป็นกะลีมะตุลลอฮ์ส่วนนบีอีซาเป็นอะไรเป็นนบีอีซาเป็นกะลีกะลีมะตุลลอฮ์นบีอิบรอฮีมเป็นคอลีลุลลอฮ์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างที่ซอฮาบะห์นี่ไม่ใช่ว่านั่งเถียงกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะเสร็จแล้ววงแตกเปล่านะครับไม่ใช่เอาน้ำหกกระจกแตกมานั่งคุยกันแต่ว่าซอฮาบะห์แต่ละคนนั้นเอาออกมาจากทัศนะที่ตัวเองได้ผ่านจากการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานทั้งหมดเลย นะครับ ในขณะนั้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เดินออกมา พอเดินออกมานะเดินออกมาก็มาบอกว่านี่ฉันได้ยินหมดเลยนะที่พวกท่านได้คุยกันน่ะ ฉันได้ยินหมดเลยที่พวกท่านได้คุยกันน่ะ ที่บอกว่านบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์ฟะฮาซาฮัก ใช่ถูกต้อง และซอฮาบะห์อีกคนที่บอกว่านบี อีซาเป็นกะลิมะตุลลอฮ์ฟะฮาซาฮักใช่ถูกเพราะอะไรก็เอามาจากอัลกุรอานนบีจะบอกว่าไม่ใช่ได้ยังไงล่ะเห็นไหมแล้วก็นบีอิบรอฮีมบอกว่าเป็นคอลีลุลลอฮ์ก็ถูกฮาซาฮักเป็นเรื่องจริงหมดเลยและนบีบอกว่าไงวะลากินนีฮาบีบุลลอฮ์เห็นไหมครับแต่ฉันเนี่ยนะเป็นฮาบีบุลลอฮ์เป็นอะไรเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงรักใคร่วลาฟักนะฉันไม่คุยฉันไม่ได้โอ้อวดอะไรนะแต่ว่าฉันต้องการที่จะบอกให้รู้พี่น้องครับตรงนี้นะครับจึงถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิทธินะพิเศษเลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีหะดีษที่เล่ามานะครับในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับในลักษณะอย่างนี้ว่านบีอิดริสนะว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าคุยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ขึ้นอิสรอแล้วก็มิอรอจเนี่ยนะนบีก็บอกว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ บอกว่าอัลลอฮ์ไม่เคยไม่เคยพูดกับใครอัลลอฮ์ก็พูดกับนบีมูซาล่ะอ่านะครับอันนี้เป็นหะดีษแต่ว่าหะดีษบทนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะครับจะมีปัญหาแต่ว่าเอาในขณะที่มันเป็นกิสซอมันเป็นเรื่องเล่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ชะรีอะห์เรื่องของอะกีดะห์อะไรนะครับพี่น้องก็ฟังเอาไว้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ายกยอดถึงความสำคัญของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่านบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์เนี่ยนะอัลลอฮ์พูดด้วยนะ อัลลอฮ์พูดกับฉันอัลลอฮ์ก็พูดกับนบีมูซาฉันจะไปแตกต่างอะไรนะครับไม่ใช่เป็นเชิงที่ว่านบีเนี่ยจะไปโต้แย้งกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ต้องการที่จะให้ให้เราเนี่ยได้รู้ถึง ถึงอะไรล่ะถึงแก่นแท้นะครับว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงให้เกียรตินบีมูฮัมมัดเนี่ยให้แบบไม่ธรรมดา อัลลอฮ์ก็บอกใช่มูฮัมมัดฉันพูดกับมูซาน่ะจริงๆแต่ว่าอะไรพูดแบบไหนมินวารออินฮิญาบพูดแบบอะไรมีมีฮิญาบมีสิ่งที่ขวางกั้นอยู่ นะครับพูดแบบที่ภูเขามีภูเขาขวางอยู่นั่นนบีมูซายังสลบเลย แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยกฉันขึ้นมาบนฟากฟ้าเนี่ยอัลลอฮ์ก็ยกนบีอิดริสล่ะ อ่าอัลลอฮ์ก็ยกนบีอิดริสขึ้นมาล่ะนบีบอกว่าว่ากับอัลลอฮ์บอกกับอัลลอฮฺตะอาลาว่าฉันก็เห็นที่ฉันได้ได้รู้มาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นที่อัลลอฮ์บอกว่ายกนบีอิสนบีอิดริสขึ้นมาเนี่ยมากานันอาลียาอ่าตำแหน่งที่สูงที่สุดเลยก็ยกขึ้นมาให้อยู่บน ฟากฟ้าล่ะอัลลอฮ์บอกกับนบียังไงรู้ไหมมุฮัมมัด ยกอิดริสขึ้นมาบนฟากฟ้าน่ะก็เป็นเรื่องจริงแต่ว่าอิดริสน่ะเขาได้อยู่แค่ฟ้าชั้นที่สี่เท่านั้นแหละนะแต่เจ้าขึ้นมาอยู่ที่ไหนฟ้าชั้นที่เจ็ด เห็นไหมครับ ในที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาอย่างนี้นะอันนี้ได้ได้ได้รับการอธิบายนะครับจากซูเราะห์อันอินชิรอหรือซูเราะห์อัลัมนัชรอเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรบางคนเนี่ยบอกว่า วะรอฟะนาละกะซิกรอก นะครับเราได้ยกเจ้านะให้เจ้านั้นถูกกล่าวขจรไปทุกวันเลยเนี่ยนะครับเราได้เป็นผู้ที่ยกเนี่ยนะครับทีนี้อัลลอฮ์ก็บอกกับมูฮัมมัดว่ามูฮัมมัดเอาอย่างนี้นะ ดูว่าใครจะเป็นคนที่ที่สุดที่เป็นฮะบีบุลลอฮ์ที่สุดจากบรรดานบี มูฮัมมัดดูอย่างนี้นะอัลลอฮ์บอกนะครับนบีก็บอกว่าอย่างอย่างไรนะอ่ะอย่างไร อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าลายะกูลุลอับดุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อิลลาอัยยะกูละมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เห็นไหมครับบอกบ่าวบนโลกนี้เนี่ยทุกชีวิตเลยจะไม่มีใครที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพียงอย่างเดียวนอกเสียจากเขาจะต้องกล่าวถึงใครถึงเจ้าว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ทั้งหมดเลยคนที่เป็นมุสลิมทั้งหมดพอใจหรือยัง เห็นไหมครับ พอใจหรือยังคือนบีไม่ได้ไม่ไม่พอใจที่อยากจะใหญ่อยากจะโตอยากจะมียศถาอยากจะเป็นที่รักเปล่านะแต่ว่านบีเนี่ยถามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็การถามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นถามเพื่ออะไรเพื่อบยานให้อัลลอฮ์เนี่ยได้อธิบายให้ฟังว่าในในในแก่นแท้ในเรื่องความเป็นจริงเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะเป็นอัสอิลาบายานียะถามนะเป็นสุอานเป็นคำถามที่ให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้อธิบายและในที่สุดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อธิบายให้แล้วก็สรุปให้นะแบบที่เป็นไงถูกยอมรับถูกยอมจำนนมาตั้งแต่วันนั้นวันที่นบีอิสเราะห์แล้วก็มิอรอจเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้ว่าไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดเลยที่ กล่าวนะถึงอัลลอฮ์และจะไม่กล่าวถึงนบี พี่น้องครับหากพี่น้องสังเกตดูตั้งแต่อาบน้ำละหมาด นะครับ อาบน้ำละหมาดหลังจากอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วนะที่มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการอาบน้ำละหมาดเนี่ยพอคนที่หลังอาบน้ำอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับยืนแล้วก็หันหน้าไปทางกิบลัตแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยกล่าวว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุนะครับอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุเนี่ย การกล่าวอย่างนี้เนี่ยนะครับซึ่งในริวายะห์ที่เราเคยได้ยินเนี่ยมันสามริวายะห์เลยนะครับ สามริวายะห์ที่บรรดานักวิชาการเข้ามารวมกันนะครับอัลลอฮุมมัจญะอันนีมินัตตะวาบีนวัจญะอันนีมินันมุตตอฮิรีนอันนี้หนึ่งต้นอ่านแค่นี้นะครับอ่านแค่นี้ประตูสวรรค์ทั้งแปดประตูนั้นจะเปิดให้เข้าตามที่เราอยากจะเข้าประตูไหน พี่น้องลองนึกซิว่ามันยากไหม ไม่ได้ยากเลยจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์อาบน้ำละหมาดแล้วก็ขอนะครับ อ่าหลังจากนั้นซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยนะวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์เนี่ยนะครับสำนวนที่อยู่ในการดุอาอาบน้ำละหมาดก็มีกล่าวถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอันนี้ กล่าวถึงอัลลอฮ์ไปปฏิญาณถึงอัลลอฮ์ต้องปฏิญาณว่านบีเป็นรอซูลด้วยและเราเอากะลิมะห์อย่างเดียวกะลิมะห์เดียวไม่ได้ นะครับอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ได้แต่ไม่เอานบีก็ไม่ได้นบีอย่างเดียวแต่ไม่เอาอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ในรุกลในรุกลอีมานทั้งหมดเลยเนี่ยบอกโอ้ฉันไม่เชื่อใครอะฉันไม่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 เอาของไม่เห็นมีตอนนี้เหลือกุรอานเล่มหนึ่งศรัทธาต่อกุรอานฉันศรัทธาต่อกุรอานและปฏิเสธเรื่องอื่นทั้งหมดเป็นกาเฟร เห็นไหมครับ จะเป็นกาเฟรเป็นคนที่กูฟรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นต้องอีมานทั้งหมดเลยหกประการก็ต้องหกประการ ด้วยเหตุนี้นะครับด้วยเหตุนี้สิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถึง มากานะหรือว่าถึงความความเขาเรียกความมีตำแหน่งความมีฐานันดรของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับ หะดีษหลายบทได้เล่าเอาไว้นะอันนี้เป็นเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ้าวต่อมานะครับผมต่อมาเนี่ยนะสิ่งที่เราได้รับเป็นสารธรรมในประการที่สองหลังจากที่อัลลอฮ์เนี่ยทรงให้เกียรตินบีแล้วเนี่ยนะครับสารธรรมประการที่สองก็คือ ความสำคัญของการละหมาด นะครับความสำคัญของการละหมาดอ้าวสำคัญยังไงอ่ะพี่น้องลองนึกสิการละหมาดนี่สำคัญยังไงนะความสำคัญของการละหมาดก็คือหากเรา สังเกตดูอิบาดะห์อื่นๆเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง ให้ผ่านสื่อนะครับ โดยให้ยิบรีนเนี่ยลงมาบอก ให้ยิบรีนเนี่ยลงมาบอกว่าให้บวช ให้ทำฮัจญ์ให้ออกซะกาตนะครับ ผ่านยิบรีนเป็นสื่อกลางแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของการละหมาดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ยิบรีนมารับนบีไปแค่นั้นแหละให้มารับเอาไปส่งนะครับให้มารับเอาไป แล้วก็เอาไปส่งแล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ฟัรดูการละหมาดให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหนึ่งในจำหนึ่งในการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือการอ่านอัตตะฮิยาอันนี้เราเคยได้แตะผ่านไปแล้วนะครับอ่านอัตตะฮิยาตุลิลลาอัตตะฮิยาตุนมุบารอกาตุสศอลาวาตุตตอย ยิบาตุลิลลาอัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียูนะอันนี้เป็นบทสนทนาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสนทนากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเอาตรงนี้นิดนึงก่อนว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับนะครับเอาไปละหมาดนั้นนั่นชี้ให้รับไปรับยิบรีนไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปรับฟัรดูการละหมาดนั้นชี้ให้เห็นถึง อิบาดะห์ละหมาดเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่มีจุดเด่นไม่เหมือนอิบาดะห์อื่นๆเลยนะครับที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วไม่เหมือนอิบาดะห์อื่นๆเลยเพราะว่าการละหมาดนั้นต้องขึ้นไปรับนะครับแต่อิบาดะห์อื่นๆลงมาเอาอิบรีนเอาลงมานะอันนี้ ทีนี้ในส่วนที่เป็นการละหมาดนะครับบางส่วนได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วอีกส่วนหนึ่งนะที่จะบอกถึงว่าตำแหน่งของการตำแหน่งของการ ละหมาดเนี่ยนะครับมาการนะของมันความสูงส่งของการละหมาดอยากให้พี่น้องนะครับที่ว่าพยายามเรื่องบางเรื่องเล่าไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ติดไปบ้างแล้วแตะไปบ้างแล้วแตะผ่านแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นบทเรียนที่ได้รับเนี่ยผมอยากจะ นำเรียนกับพี่น้องแบบเน้นๆว่าเราได้อะไรหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเราได้รุกลเรื่องของนบีความสำคัญของนบีประการที่ผ่านมาสองเนี่ยเราได้อีกรุกลหนึ่งนะครับรุกลเรื่องอะไรเรื่องของการละหมาดเราจะได้ให้ความสำคัญกับการละหมาดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการละหมาดเนี่ย พอขึ้นไปรับตอนแรกเลยเนี่ยห้าสิบเวลา นะครับห้าสิบเวลาลดมาจนกระทั่งเหลือ เหลือเหลือห้าเวลานะครับลดมาจนกระทั่งเหลือแค่เพียงห้าเวลาเนี่ยเราก็ทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำห้าเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าละหมาดเนี่ยมันไม่ธรรมดาพี่น้องครับทำไมอ่ะ ละหมาดไม่ธรรมดาเพราะเวลาเรากล่าวตะชะฮุดนะกล่าวตะชะฮุดก็คือการกล่าวอัตตะฮิยาเนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสนทนากับนบีพี่น้องดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะอัตตะฮิยาตุนมุบารอกาตุสศอลาวาตุตตอยยิบาตุลิลลาอ่าอันนี้หรืออัตตะฮิยาตุลิลลาการแสดงความคารวะต่างๆนั้นแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบียุพี่น้องดูอัลลอฮ์ใช้ขีดตอบนะนะครับแต่คนที่เรียนภาษาอาหรับจะรู้ดีเลยอัลลอฮ์บอกว่าอัสสลามุอะลัยกะสันติความสันติจงประสบกับท่านด้วยนะอัยยูฮันนบียุโอ้นบีเอ๋ยนะครับจะดูทางด้านนิดานะครับเป็นนิดาอะไรนิดาลิลกอรีบจะดูทางด้านขีดตอบกาฟนะครับก็เป็นขีดตอบที่อะไรขีดตอบที่เป็นฮาเดสไม่ใช่ขีดตอบที่เป็นกอเอฟขีดตอบฮาเดสก็คือคำว่าก้ากี้กู้กุ้มก้ากี้กุ้มกูมาเนี่ยนะครับคนที่อยู่ข้างหน้า และถามว่าแล้วเราเอามาอ่านกันเนี่ยพันสี่ร้อยกว่าปีเนี่ยนบีตายไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ขีดตอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะตะอาลาให้เราเอามาใช้เนี่ยนะครับเวลาเรากล่าวถึงนบีเนี่ยเหมือนกับนบีนั้นมีชีวิตอยู่ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะถ้าหากว่าเราสังเกตทางด้าน ภาษาแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายพิสูจน์ภาษานะครับเขาได้อะไรตัมบีเขาได้ชี้ให้พวกเราได้เห็นว่าดูสิในละหมาดนะมันเป็นการเข้าเฝ้าที่ใกล้ชิดที่สุดเพราะใช้ขีตอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขีตอบเนี่ยนบีเนี่ยนะครับเป็นขีตอบ ขีตอบแปลว่าการพูดด้วยการสนทนาด้วยนะครับแบบแบบใกล้ชิดที่สุดนะครับ ขีตอบแบบใกล้ชิดที่สุดเลยก็คืออัสสลามุอะลัยกะ นะสันติจงประสบแด่ท่านก้าเนี่ยคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วนบีอยู่ที่ไหนนะครับไอยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นการละหมาดนั้นจึงถือว่าเป็นการนัดพบที่เข้าใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดกว่าอิบาดะห์ใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากกับพี่น้องเราได้รับบทเรียนอะไรอีกนะจากบทเรียนของการอิสเราะห์แล้วก็เมียรอจพี่น้องคงต้องติดตามในตอนต่อไปนะวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม